สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLA พาเที่ยวพากินนะคะ
กลายเป็นคนอีกยุคไปเลย มันยังมีคนอยู่ไหม
นี่ตลาดศรีนคร
มันสวยสุดแล้วตลาดเนี้ยคือว่า
มันใหญ่มาก
อืมเฮ้ยมีที่จอดเยอะว่ะ
ฝนก็ตกยังจะอยาก เฮ้ย ฟ้าแลบ ไม่มีอะไรเลย
เข้ามานี่
ชุดเซ็กซี่ ไปทางนี้ดีกว่า เนี่ย หมูจุ่มศรีนครอ่ะ
ดูภาพตามไม่ใช่
ร้านดัง
ไม่สบาย
เขาชอบมารับหิ้วกันนั้นอ่ะ ไม่รู้ ร้านดัง อุ้ย เดินนำไปเลย ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวป้าต้องไปสโลว์วิดีโอ
อืม
ป้าเดินเร็วมาก กับแก้ม
แซลมอน
หอยนางรม
ทำไมรอบนี้มากลับมากินของดองมาเยอะมาก
ของดอง
อืมของดองมาเยอะมากเลย อุ้ยโทษ
เอาอะไรก็เอาเลยนะ
เขาว่ามาล่ะเขาจะปิดหรือยัง
ไม่แน่ใจ
หมดแล้ว
เออใช่ มาช้าไป
โอ้เหมือนเดิมเลย
อดกิน นี่เราต้องไปสั่งร้านอื่นแล้วแหละ
เออเหมือนเดิมเลยร้านเขาอ่ะ
แล้วจะกินอะไร
หมดเลย ทางเดินก่อน หรือว่าจะไปวน
เดินรอบเลยถ่ายวิดีโอ เนี่ยส้มตำลืมผัว
ไม่ไหว
ขนุน
อันนี้ต้องของเปรี้ยวเลย
ขนุนยัดไส้ข้าวเหนียว เหมือนทุเรียนเลย
อยากกินนั่นน่ะไอ้อะไรวะ ทุเรียนนะ
ฮะ
ทุเรียนยัดไส้ข้าวเหนียวมูนอ่ะเออ
ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ ร้านปิดแล้วอ่ะ เรามาดึกแล้ว ของเรา
ทางโน้นเลยก็ได้อันนี้เป็นผัก
อันนี้จะซื้ออะไร
นี่คอนเฟกต์อันนี้แค่ห้าสิบห้าเองที่อันนั้นร้อยกว่าบาท ที่ร้านพอรักอ่ะ
เออ
นำพัฒนา ปลาเนี่ยจำได้ไหม แม่ชอบซื้อให้พ่อทุกวัน
อืม ร้านจะปิดหมดแล้วดึกแล้ว
ต้องกลับไปร้านเดิม ดูของยำ ที่ร้านเก่าน้องปลาเลย
อืม
ที่บาท
เอาไหม
ต้องแช่ตู้เย็นดีกว่า
ก็แช่ก็ไม่แช่
เอาเหรอ กินล้างปาก
อ่ะเอาเอาน้ำส้มสองขวดเนาะ
อืมสองขวดซื้อไปก่อน เผื่อไม่ได้ละ
สองขวดจ้ะ
ส้มส้มขวดยี่สิบครับสี่สิบ นั่นคือปลาหรือกุ้ง อ๋อกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ทอด
ไอ้ชุดอันนี้มันต้องมีหม้อเนาะ
เออแต่เขารับหิ้วกัน
ไม่ได้อะไร ลองเอาปูไปไหม
เออก็ได้
ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ไปซื้อนั่นเอา
อ่ะจับหน่อยแล้วเขามีน้ำจิ้มให้ไหม
มี เอาร้านนี้เลยเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน ก็เห็นมีเยอะสุดแล้ว
เหมือนกันละมั้งเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เราได้ไปจิ้มจิ้มกินกับไอ้นั่นน่ะเราจะซื้อของแซ่บไปเลย
เออใช่ เหมือนกัน
ถ้าสดนี่ปลาไม่กินนะ
เออเออปลากินไม่เป็นพี่โชคจะเอาเลย
ไม่เอาไม่เอา
เหมือนกันนั่นแหละเนาะ
เออเขาหั่นเป็นกันเชียงมาแล้ว
มาช่วยจับหน่อย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ